ใช่ชอบเล่าตอนเรียนตอนประถมมันมีเหมือนแบบก็ตามสไตล์เด็กแบบเด็กเด็กอ่ะมันก็จะมีจีบกันเอ้ยฉันชอบคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประถม
ค่ะ
แล้วประมาณปหนึ่งมีคนมาจีบ แบบหลายคนแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ชอบอ๋อ แล้วมีคนมาแกล้ง แบบเหมือนแบบพอคนมาจีบแล้วเขาชอบมาแกล้งสมัยประถม ก็รู้สึกไม่โอเค
อ๋อที่แต่ก่อนเขาชอบบอกว่าถ้าโดนแกล้งแปลว่าคนนั้นชอบทำงานครับ
ก็เลยไม่ชอบก็เลยรู้สึกว่า ฉันนี่แหละต้องทำตัวให้แมนแมนเหมือนผู้ชายจะได้ไม่มีใครมายุ่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยพี่เบิร์นที่ทำให้แป้งเป็นทุกวันนี้
เอาเหรอ
นั่นคือจุดเริ่มต้นแบบคิดเพราะว่าคิดว่ายิ่งยิ่งตัวเองห้าวยิ่งตัวเองแมนอ่ะจะทำให้ผู้ชายไม่มายุ่งเพราะผู้ชายชอบผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิง
น่ารักเหรอแต่แป้งเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะ
นี่หรอก็เลยก็เลยทำตัวเองให้แมน แล้วก็ปสอง ท้าต่อยกับเพื่อนทุกวันที่เป็นผู้ชาย ทุกหลังพักกินข้าว และช้ำกลับบ้านทุกวันเพราะว่า สนุก